สวัสดีครับ มาพบกับผม Nine Golf English คลิปนี้ขอเสนอคำว่า
Abeam.
สะกดว่า
A B E A M.
ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงว่า
Abeam.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษหรือบริติชจะออกเสียงว่า
Abeam.
เป็นคำกริยาวิเศษ หรือคำคุณศัพท์ แปลว่า ตามขวางของเรือ ทางข้างของเรือ ตามขวางและข้างเรือ ซึ่งเป็นมุมฉากกับแนวหน้าและหลัง มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ
Before I knew it, I was abeam the ship.
ก่อนที่ฉันจะรู้ตัว ฉันก็มาอยู่ที่ทางข้างของเรือแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปต่อไปอีก ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ